ไขควงตอกกระแทกคืออะไร ใครที่ยังไม่รู้จักตามช่างโฮมาครับ เดี๋ยวช่างโฮ จะแนะนำให้รู้จักกับไขควงตอกกระแทกว่ามันดียังไง ไขควงตอกกระแทกเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านนะครับ อาจจะยังไม่เคยใช้ แล้วก็ยังไม่เคยรู้จักนะครับ เช่นเดียวกับผมเมื่อสมัยเป็นช่างใหม่ๆ สมัยก่อนนู้นเลยปี สี่สิบ กว่าๆ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะฮะในครั้งแรกและสมัยก่อน ก็โลกโซเชียลก็ไม่ได้มีแบบนี้นะครับ การที่จะได้รู้จักกับเจ้าไขควงตอกเนี่ยนะครับ ต้องไปเดินนู่น นะครับ แถวแถวคลองถมนู่นนะครับ เวิร์กนครเกษมแถวแถวนั้นเลยนะฮะสะพานเหล็ก เราถึงจะได้เห็นเจ้าไขควงตอกนี่ แล้วต้องไปถามเขาด้วยนะฮะ ต้องไปถามเขาด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องพอรู้จักชื่ออยู่เราๆแล้วนะครับ ว่าเจ้าไขควงตอกเนี่ยมันมีชื่อว่าอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไปถามเขาแล้วก็หาซื้อจากเขา เพราะว่ามันไม่ได้มี โชว์ตามหน้าเพจหน้าอะไรนะครับ วันนี้ช่างโฮจะแนะนำให้รู้จักกับเจ้าไขควงตอกสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ไขควงตอกนะฮะก็มีหน้าที่สำหรับ ไขน็อตที่มันไขไม่ออกนะฮะที่มันไขยากๆมากๆเนี่ยนะฮะอย่างเช่นพวกน็อตแฮนด์มอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกหกเหลี่ยม หรือว่า จะเป็นน็อตพัดลมนะครับน็อตพัดลมเนี่ยก็เยอะเลยนะครับที่ไขกันไม่ออกนะฮะก็เจ้าไขควงตอกตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วย ในการผ่อนแรง ที่จะไขน็อตออกได้นะครับ โดยที่หัวน็อตเนี่ยไม่ชำรุดเสียหายนะฮะ ก็ เนี่ยฮะในชุดไขควงตอกกระแทกที่เขามีมาให้เขาจะมีหัวไขควงมาให้เนี่ยทุกไซส์เลยนะครับทุกไซส์ซึ่งเหมาะกับการใช้งานแต่ละประเภทหลากหลายกันไปนะครับรวมถึงตัวมันเองนะฮะตัวมันเองก็สามารถที่จะถอดออกแล้วก็ไปหาบล็อกมาใส่ได้ด้วยนะฮะใครที่อยากนำไปไขอะไรที่มันแบบที่มันสนิมกินหรือมันอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยนะฮะเนี่ยนะฮะมันแยกได้เนี่ยครับ นะ นะครับหัวนี้ก็มีหลากหลายเรียกว่าใช้งานครอบคลุม นะครับเวลาใช้งานนะฮะเราก็เอาหัวเนี่ยใส่เนี่ย มันเปลี่ยนได้หลายหัวเนี่ยเขาให้มาตั้งสิบสามหัวนะฮะรวมตัวมันด้วยก็เป็นสิบสี่ชิ้นนะครับเนี่ยฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะมันเป็นแม่เหล็กติดเลยนะครับแล้วเวลาที่เราจะตอกเนี่ยนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้น็อตที่เราจะไขเนี่ยมันเป็นน็อตเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวานะครับซึ่งส่วนมากแล้วเนาะมันก็จะเป็นน็อตปกตินะครับคือไขออกเนี่ยคือออกทางซ้ายนะครับออกทางทวนเข็มนาฬิกาเข้า ตามเข็มนาฬิกายกเว้นน็อตบางชนิดนะครับที่มันจะหมุนในทางตรงกันข้ามซึ่งเราก็ต้องดูให้ดีแล้วเวลาจะใช้งานเนี่ยนะฮะเจ้าไขควงตอกตัวนี้ก็สามารถตอกไปได้ทั้งสองข้างนะฮะไปทวนเข็มก็ได้ตามเข็มก็ได้วิธีการปรับนะครับปรับให้ทวนเข็มหรือตามเข็มก็ง่ายๆนะฮะกำหัวนี้ไว้นะฮะแล้วก็ด้ามนะฮะถ้าเราหมุนถอยหลังมาอย่างนี้นะฮะ นี่ ดังแกรกนี่นะฮะหมุนถอยหลังมาก็แสดงว่ามันจะหมุน ทวนเข็มนาฬิกาก็คือไขน็อตออกโดยทั่วๆไปนะฮะโดยทั่วๆไปนะครับถ้าเราจะให้หมุนตามเข็มไปเจอน็อตตามเข็มบางตัวนะฮะก็หมุนไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะเหมือนกันนะฮะนี่ครับนี่จับตรงด้ามนี้นะกับจับตรงหัวอย่างนี้นะปิด นี้อย่างนี้นะฮะ นี่ครับมันแรงมันเยอะนะครับ นี่แล้วก่อนที่จะต่อนะถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะผิดทางหรือเปล่าเราก็เอาหัวเนี่ยกดไว้กับพื้นนะฮะแล้วเราก็คอยดูหัวมันนะฮะมันก็จะหมุนนะฮะหัวเนี่ยมันจะหมุนนะครับ เวลากดลงไปเนี่ยกดลงไปที่โต๊ะนะฮะ กึดลงไปนะกดลงไปแรงๆแล้วเราจะดูว่าหัวเนี่ยมันหมุนไปทางไหนนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าถูกทาง ครับเสร็จแล้วเราก็ไปวางน็อตพัดลมที่เราไขไม่ออกนะ หรือที่เราไขออกก็ได้นะครับตัวที่เราอาจจะแบบ ไม่ต้องสนใจเลยว่าออกหรือไม่ออกเราใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับน็อตตัวหลักๆนะฮะสี่ตัวแล้วก็เอาตัวนี้ก่อนเลยนะฮะต่อไปก่อนเลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะสี่ตัวนะครับแล้วก็ไขออกสบายๆนะครับคือไม่ต้องลองให้หัวน็อตเสียก็ได้นะครับเราใช้อันนี้เลยก็ได้นะครับใช้บ่อยๆเนี่ยเราก็จะเคยชินนะฮะเราก็จะเคยชินเราก็จะเหมือนกับว่าขาดมันไม่ได้นะฮะน้ำหนักตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหล็กตันนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็ผมชั่งแล้วนะฮะทั้งกล่องเนี่ยอยู่ที่โลขีดนะฮะเนี่ยโลขีดไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ ไอตัวนี้ก็เกือบโลนะตัวเฉพาะตัวมันเนี่ยเกือบโลนะครับเกือบโล สำหรับชุดนี้นะครับเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบบาทผมหอบมาได้ยี่สิบกว่าตัว นะครับซึ่งชุดที่แล้วเนี่ยชุดแรกเนี่ยผมนำไปขายใน TikTok ก็ขายดีนะฮะหมดไปทั้งล็อตเลยล็อตนั้นนะฮะหมดไปทั้งล็อตเลยผมไปหอบมาจากที่คลองถมนะฮะ คราวนี้ว่าเนี่ยไปรอบหลังเนี่ยโทรไปสั่งไว้ก็และอิดออดแล้วนะครับไม่ค่อยอยากจะให้แล้ว ก็ยังไม่แน่ใจว่าราคาที่จะขายกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะทำได้อีกสัก สักกี่กล่องนะฮะสักกี่ตัวนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ยี่สิบกว่าตัวก็ใครที่สนใจนะครับอยากได้ก็ก็สั่งซื้อกันเข้ามาก่อนครับมาก่อนก็ได้ก่อนนะว่าอย่างนั้นนะฮะใครมาแล้วมันหมดนะครับก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับอาจจะต้องรอหน่อย นะครับก็ช่างโฮการันตีนะฮะอันนี้ช่างโฮซื้อมาใช้แล้วนะครับก็คือไม่ต้องไปเสี่ยงกันว่าจะใช้ได้ใช้ดีหรือไม่ดีนะครับผมใช้ดูก่อนแล้วนะฮะมันใช้ดีก็เลยเอามาบอกกันนะฮะก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามดูเครื่องมือที่มันเออมันใช้ได้ราคามันย่อมเยานะฮะเอามาใช้กันสำหรับเราที่อาจจะเป็นทั้งมือเก่าแล้วก็มือใหม่นะครับที่ยังไม่มีนะครับจะได้หามาใช้กันใครที่สนใจก็กดที่ลิงก์นะฮะที่ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะ Marketplace เราไปซื้อกันที่นั่นเลยนะครับที่ Marketplace นะครับเข้าไปในนั้นแล้วก็ทักถามกันเข้ามานะฮะหรือใครอยากจะแอด ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ อ่า เอ ที ไอ ดี หนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้เหมือนกันนะครับ ก็สนใจก็ทักกันเข้ามานะนี่แหละครับไขควงตอกนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้ถ้าใช้แล้ว ผมจะบอกเลยนะว่าคุณจะลืมไปเลยว่าเคยมีน็อตที่ไขไม่ออก
Okay. Okay. Yeah.